สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้นะครับ มีโอกาสดีเนาะ ได้แวะมาทางคอกงัวที่ผมเคยมาให้บริการผสมเพิ่นไว้นะครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาสนะครับ ได้มาติดตามเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นนะครับ ว่ามันเป็นไงนอ เป็นตาติดอยู่บ่นะครับ ก็เลยได้มาเบิ่งให้เห็นกับตานะครับ ว่ามันติดอีหลีบ่นะครับเนาะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ นี่นะครับ งัวแม่นี่นะครับ ที่ผมผสมให้เพิ่นไปเนาะ ของเมียตันนะครับ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ผสมเจ้าอันดามันไปนะครับ DB 1/201 ไปนะครับ ของเฮียตูนะครับเนาะ ผสมไปวันที่ 6 มิถุนายนนะครับ ถ้าจำบ่ผิดเนาะ ซึ่งตัวนี้การจับสัตว์เพิ่นก็ดีนะครับ ครั้งเดียวติดเลยนะครับเนาะ เจ้าอันดามันนะครับ สถานะท้องตอนนี้ก็ท้องประมาณ 3 เดือนเนาะครับเนาะ 3 เดือนนิดๆ นี่นะครับ ถ้าบ่ผิดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงัวลาดธรรมดานะครับ เพิ่นอยากลองปรับปรุงใส่พันธุกรรมขึ้นอีกนะครับ เพื่อจะให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเก่านะครับ เพิ่นก็เลยอยากลองเบิ่งนะครับ สำหรับนะครับเนาะ ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากปรับปรุงพันธุกรรมกับผมนะครับ ก็สามารถโทรมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0984027380 นะครับ บริการให้เต็มที่นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นอยากขายนะครับเนาะ เป็นลูกแม่นี่นะครับ ลูกแม่นี่ ซึ่งเป็นตัวผู้ตัวนั้นนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นอยากขายนะครับเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากขายนะครับ ก็เลยถ้าใครสนใจนะครับเนาะ เป็นตัวผู้น้อยๆ นะครับ หนุ่มน้อยๆ ตัวนี้ ถ้าใครสนใจนะครับเนาะ ก็โทรมาสอบถามเพิ่นได้นะครับ ที่เบอร์ 0984027380 นะครับเนาะ เปิดแบ่งราคาเบาๆ นะครับ จะเป็นสายเลี้ยงสายขุนนะครับเนาะ อันนี้เป็นบราห์มันลูกกระทบนะครับ ลูกกระทบ พ่อเพิ่นก็เป็นงัวโคมโตในบ้านนี่นะครับ พ่อเพิ่นใหญ่ๆ นะครับ ออกแดงๆ เนาะ ตัวนี้นะครับ แม่เพิ่นเนาะ แม่เพิ่นก็โครงสร้างใหญ่ๆ แน่นะครับ แม่นี่นะครับ ที่ผมจะมาเล่าให้ฟัง แม่นี่ ตอนผสมทีแรกนะครับ ผมผสมตอนเช้านะครับเนาะ ซึ่งผมก็ได้ถ่ายคลิปลงไปนะครับ ก็กระแสตอบรับก็ดีนะครับ ในการรับชมวิวนะครับเนาะ แต่ในคลิปนั้นมันเป็นเสียงเพลงนะครับ ผมจำเป็นก็ต้องลบออกนะครับเนาะ แม่นี่นะครับ สถานะท้อง 100% นะครับ กับ DB Detailing Red Brahman 1/201 ครับ เจ้าอันดามันของเสี่ยตู่โชคนิรมิตฟาร์มนะครับ ตัวนี้ท่าทางสิสถานะคลอดนะครับ อาจจะคลอดยากนะครับ ตัวนี้เนื่องจากบ่แม่นงัวสาวนะครับ อาจจะเป็นงัวนางแล้วนะครับ แต่ว่าก็พ่อพันธุ์ตัวใหญ่มากนะครับ โครงสร้างใหญ่นะครับ นี่ขนาด 3 เดือนยังส่ำนี้นะครับ เพื่อจะอีก 6 เดือนนะครับ จะคลอดเนาะ ผมว่าใหญ่อลังการงานสร้างนะครับ แล้วก็จะออกโบดหรือออกแดงนะครับเนาะ รอติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเนาะ ผมก็จะมาติดตามงัวนะครับ ที่ผมได้ผสมไว้ให้กับเกษตรกรใกล้เคียงใกล้บ้านนะครับ ว่าติดบ่ ส่วนอีกหลายตัวนะครับ ที่กำลังตั้งท้องอยู่ เดี๋ยวผมจะทยอยถ่ายคลิปลงให้เบิ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมเองเนาะ จ่ายา channel นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ